สวัสดีครับ จากช่อง Accessory to Car นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงหน้ากาก HONDA รุ่น CIVIC FB รถปี 2012 ถึง 2016 ขนาดจอ 7 นิ้วของงานไต้หวัน แบรนด์ AudioWorks นะครับ ทางด้านซ้ายจะเป็นงานจีนนะครับ ส่วนทางด้านขวาจะเป็นงานไต้หวันครับ จะแตกต่างกันที่เนื้องานนะครับ งานจีนจะทำจากพลาสติกล้วน ส่วนงานไต้หวัน จะผสม ABS และผสมพลาสติกเข้ามา จะมีความยืดหยุ่นสูงนะครับ ส่วนงานจีนเมื่อเวลาตากแดดเป็นเวลานานๆ เนื้อที่เป็นพลาสติกก็จะกรอบและแตกหักง่ายนะครับ จะกรอบมากนะครับ อายุการใช้งานของงานไต้หวันจะมากกว่า ขนาดความยาวของกรอบด้านใน 17.8 เซนติเมตร ความสูงจะอยู่ที่ 10 เซนติเมตรนะครับ นี่คือด้านหลังของงานจีนนะครับ จะไม่มีกิฟต์แถมให้ครับ ส่วนอันนี้เป็นของงานไต้หวันนะครับ วัสดุจะทนทานกว่าและมีกิฟต์แถมให้ ไม่ต้องไปใช้กิฟต์เดิมของในรถนะครับ สิ่งที่แถมไปก็คือจะมีขาเหล็ก 1 คู่ และสายไฟ และสายต่อเสา ส่วนรถรุ่นนี้พวงมาลัยเป็นระบบแคนบัสครับ ต้องซื้อกล่องเพิ่มครับ ปลั๊กไฟที่แถมไปไม่สามารถต่อกับพวงมาลัยได้นะครับ ถ้าสนใจสินค้าสามารถสั่งซื้อได้ที่ LAZADA และ SHOPEE ตามลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ